สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับการนำคำผญามาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ได้คำผญาที่มีชื่อว่าหญิงกล้าแกร่งแห่งยุคสมัย สิเป็นหญิงกล้าแกร่งท่านใดนั้นมาฟังผญากันก่อนเลยค่ะ 1 พฤษภามาฮอด เวลามาบรรจบ ครบอายุวันเกิดนับได้หลายฮอบปี วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ของสตรีผู้กล้าการเมืองกะเจนจัด มีประวัติการต่อสู้สมเกียรติผู้นำ การกระทำแต่ละเรื่องการเมืองก้าวผ่าน เป็นตำนานบันทึกไว้ให้คนได้แม่นจื่อจำ มีผลงานลึกล้ำนำบ้านเมืองให้เฮืองหุง นักการเมืองดาวรุ่งจรัสแจ้งฮุ่งเฮือง นักการเมืองผู้นี้คือสตรีผู้กล้าแกร่ง ผู้มีแสงส่องโลกพรั่งพร้อมแห่งธรรม เป็นผู้นำทุกด้านทั้งการงานและความคิด มีจิตใจอ่อนน้อมมารยาทกะงดงาม ถามถึงความฮอบฮู้แตกฉานด้านหลักพุทธ ดุษฎีบัณฑิตพุ้นบุญล้นน่าสะออน ตาอ่อนซ้อนขอย่อยองสวยงามสรรพสิ่ง คือคุณหญิงสุดารัตน์เด้อท่าน ฟังแล้วให้ชื่นชม วันคล้ายวันเกิดของคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ก็คือวันที่ 1 พฤษภาคม ในโอกาสครบรอบวันมงคลอีกครั้งหนึ่ง เวียนมาถึงวันเกิดหญิงกล้าสง่างาม ผู้มีความมุ่งมั่นอุดมการณ์สูงเด่น เป็น สส. แรกเริ่มคนย้องทั่วกรุง เป็น สส. กรุงเทพมหานครครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2535 สังกัดพรรคพลังธรรม เป็น สส. ดาวรุ่งพุ่งแฮงหลายตำแหน่ง บ้างกะแต่งและตั้งนั่งข้างรัฐบาล ตำแหน่งแรกก็คือรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สมัยนายชวน หลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี ยังมีการแต่งตั้งเป็นเลขาของพรรค นักการเมืองคนแรกสวมบทบาทฝ่ายสตรี เป็นสตรีคนแรกที่เป็นเลขาธิการพรรคการเมืองในสมัยพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม เมื่อปี พ.ศ. 2537 ในเมื่อปี 2537 นั้นกะสำคัญอยู่บ่ค่อย ซอยว่าการกระทรวงพุ้นนำบ้านให้ฮุ่งเฮือง งานการเมืองยกล้างวางแผนพ่องปรับเปลี่ยน เขียนออกมาประกาศใช้รถไฟฟ้ากะพ่องกัน งานสำคัญว่านั้นรูปธรรมหลายอย่าง สถานีรถไฟฟ้านำร่องกะคักหลาย สร้างเครือข่ายภูมิภาคมวลชนการขนส่ง คงสิเห็นชัดแจ้งงานสร้างที่ชัดเจน นี่ก็คือผลงานสมัยเป็นรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทยเมื่อปี พ.ศ.
2537 ถึงปีพ.ศ. 2538 ในผลงานการสร้างรัฐมนตรีปี44เมื่อปีพ.ศ. 2544 ท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มีนโยบายเปลี่ยนโลกคงสิฮู้อยู่ทั่วกัน นโยบายว่านั่นก็สำคัญเป็นยิ่งนัก หลักประกันสุขภาพ 30 บาททั่วไทย ให้รักษาทุกโรคเป็นโครงการที่ล้ำค่า ซอยรักษาสุขภาพเป็นแบบที่ทอเทียม มีโครงการยอดเยี่ยมรณรงค์กะหลายอย่าง บ้างรับมือต่อสู่โรคระบาดกะพ้องกัน มีโครงการที่โดดเด่นมากมายสมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งด้านการรักษาส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค ยังมีงานหลายด้านทั้งการเมืองที่โดดเด่น เป็นผู้นำเก่งกล้าผ่านฮ้อนกับพองหนาว รับมือกับภัยสึนามิหลายคนคงสิจำได้ มีเรื่องเล่าหลายล้นเป็นผลงานเชิงประจักษ์วางหลักการเอาไว้เป็นประโยชน์แก่หมู่ชน มีผลงานด้านเกษตรเจรจาตาอวย สวยหมู่ชาวเกษตรปรับโครงสร้างเป็นอย่างดี เมื่อปีพ.ศ. 2548 ท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จนพิสูจน์ความสามารถรับเครื่องราชจากพ่อหลวง เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2548 ท่านได้รับเครื่องราชและทำให้ได้ใส่คำนำหน้าว่าคุณหญิงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วยังสวมบทบาทส่งเสริมทางพระพุทธ จุดสำคัญกับเป็นย้อนมีเหตุซอยหนุน สำนึกคุณบุญยูกตัญญูต่อแม่ ย่ามดูแลแม่ป่วยไข้ใจนั่นกะหวั่นไหว กะเลยหันมาใส่สนใจในหลักพุทธ จุดประกายให้ตื่นรู้ใสแจ้งฝ่ายพระธรรม กันเลยนำมาซึ่งถึงการเรียนในเชิงลึก ศึกษาจบป.เอกหรือด็อกเตอร์สง่างามซะแล้วพี่น้องเอ่ย หญิงกล้าหญิงแกร่งแห่งยุคสมัยนั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยมาฟังประวัติและผลงานของท่านให้รู้จักท่านหลายขึ้นกันจักหน่อยเนาะค่ะวันที่ 1 พฤษภาคมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องคนไทยแม่นแท้คนลากยา ผู้ว่าสิขออนุญาตนำประวัติและผลงานของท่านเป็นบางตอนมาเล่าสู่ฟังเพื่อเป็นการอธิบายตัวตนของผู้นำทางการเมืองแม่นแท้ท่านเป็นสตรีและก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่เสนอตนเองเข้ามาเพื่อเป็นทางเลือกของสังคมการเมืองไทยเพื่อให้เป็นเรื่องของสาธารณะได้รับรู้และรับทราบโดยทั่วกันกันแล้วกันเนาะค่ะจากพญาที่ผู้เว้าผ่านไปคงสิเป็นที่ประจักษ์แล้วเนาะค่ะว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นผู้นำการเมืองหรือพรรคการเมืองที่สำคัญอีกท่านหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าศึกษา ว่าจะเป็นบุคคลที่นำพาการพัฒนาบ้านเมืองของเฮานั้นมีคุณสมบัติจังใดแน่ สิเห็นได้ว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนานถึง 30 ปี ท่านเป็นสสครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2535 เมื่อท่านอายุแค่ 31 ปี เคยเป็นรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทย เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปีพ.ศ. 2544 นำพานโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคแก้ไขปัญหาไข้หวัดนก รับมือวิกฤตสึนามิและอื่นๆอีกมากมายหลายอย่าง เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อปีพ.ศ. 2548 ขับเคลื่อนโครงการตามแนวพระราชดำริจนได้รับพระราชทานเครื่องราช และได้ใส่คำนำหน้าว่าคุณหญิงเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2548 เป็นต้นมา นอกจากนั้นแล้วคุณหญิงยังเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จนกระทั่งได้นำพาโครงการบูรณะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ที่สวนลุมพินีวันประเทศเนปาล และคุณหญิงก็ได้ศึกษาจนจบปริญญาเอกในสาขาวิชาพระพุทธศาสนาเมื่อปีพ.ศ. 2561 เฮาฟังเรื่องนี้แล้วให้ข้อคิดเฮาอีหยังแน่บ่ว่าสิเป็นการให้ข้อคิดเฮาในเรื่องของผู้นำทางการเมืองว่าควรสิมีคุณสมบัติหรือว่าภาวะผู้นำจังใดแน่ จังสิถือได้ว่าเป็นบุคคลที่จะนำพาการพัฒนาบ้านเมืองของเฮาไปได้ ซึ่งก็ควรมีความเพียบพร้อมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิและประสบการณ์ก็ว่าได้ อันนี้ก็ขอฝากกันเอาไว้เนาะค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ก็เป็นทางเลือกของทุกท่าน เนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดของท่าน ผู้เว้าก็ขออนุญาตถือโอกาสมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง และก็ขอถือโอกาสนี้ส่งความฮักความเคารพ และขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและประสบความสำเร็จในการนำพาพลพรรคไปสู่เป้าหมายได้ ขอให้ท่านสำเร็จในความมุ่งหวังตั้งใจ ในการที่ท่านได้เสนอตัวเพื่อเป็นความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน และขอฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาในฐานะผู้นำพรรคไทยสร้างไทย ที่เป็นหญิงกล้าหญิงแกร่งเอาไว้อยู่ในใจของพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำแน่เด้อค่ะ คนงามนอกงามในใฝ่ธรรมะนั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ เอาละค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนกับผญาที่มีชื่อว่าหญิงกล้าหญิงแกร่งแห่งยุคสมัย พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ